ก็ขออวยพรนะคะให้กับแฟนๆดาราเดลี่นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ขอให้เป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งปวงนะคะ แล้วก็ใครเดินทางไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ แล้วก็ไปเที่ยวอย่างมีความสุขด้วยค่ะ
Happy New Year นะครับชาวดาราเดลี่ทุกคน ก็ขอให้ชาวดาราเดลี่ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ที่สำคัญเมาไม่ขับนะครับ แล้วเจอกันนะครับ Happy New Year ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนานินะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ จะไปเที่ยวไหนก็ขอให้ take care ตัวเองหรือว่าระวังระวังกันด้วยนะครับ ก็ขอให้ปีหน้ามีความสุขกันเยอะๆ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกอย่างนะครับ
สวัสดีปีใหม่ดาราเดลี่นะครับผมmewsuppasitครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับผมครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับผมก็กลับมาเจอกันด้วยนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีปีใหม่นะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับผมก็สำหรับแฟนดาราเดลี่นะครับ ถ้าชมก็ขอให้มีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดียิ่งๆขึ้นไปครับผม
สวัสดีครับดาราเดลี่แล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับ ปีใหม่ปีนี้ขอให้มีความสุขนะ ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่อง แล้วก็เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ มีแต่รอยยิ้มนะ มีแต่ความรัก มีแต่ความจริงใจเข้ามานะครับ